ผมคือคนที่ปกติไม่ค่อยเล่นเกมแนวยิงปืน และก็ไม่ได้เกมแนว Soul-like แต่ผมเล่น Remnant from the Ashes ไปแล้ว สองร้อย ชั่วโมง นี่คือการ recap เนื้อเรื่องทั้งหมดที่คุณควรรู้ก่อนเกม Remnant ภาค สอง ที่กำลังจะมา ก่อนที่เราจะไป recap เนื้อเรื่องของ Remnant ทั้งหมดก่อนที่จะเกิด Remnant ภาค สอง เนี่ย ผมก็ต้องขออธิบายนิดนึงว่าในตัวของ Remnant from the Ashes เนี่ยเขาไม่ได้เป็นเกมที่เล่าเนื้อเรื่องเป็นเส้นตรง ไม่ได้มี cutscene ให้เราดูเป็นหนังฉากฉากฉากขนาดนั้น เนื้อเรื่องส่วนใหญ่ข้อมูลส่วนใหญ่เราจะได้รับมาเป็นในรูปแบบของข้อมูลที่เราต้องไปย่อยเองนะครับ จะเป็นเอกสารและการพูดคุยกับตัวละครซะมากกว่า เพราะฉะนั้นผมจำเป็นต้องเอาข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาตีความเอาเอง หากมีข้อมูลตกหล่นตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เราจะมาเริ่มต้นด้วยการทำความรู้จักกับตัวร้ายหลักของเกมนี้กันครับ ลักษณะของพวกมันจะมีลักษณะเหมือนรากไม้และเปลือกไม้ เราเรียกพวกมันว่า The Root The Root เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีนิสัยชั่วร้าย แถมพวกมันยังมีรูปแบบสมองแบบ Hive Mind ทำให้ The Root แต่ละตัวสามารถแบ่งปันข้อมูลในหัวระยะไกลได้ เดิมทีแล้ว พวก The Root จะไม่สามารถไปบุกหรือลุกรานดาวอื่นได้ ถ้าดวงดาวนั้นยังมี Guardian เป็นผู้พิทักษ์อยู่ และพวกมันมายังโลกของเราได้อย่างไร คลอโบน หัวหน้าของเหล่า The Root สร้างอุปกรณ์อย่างหนึ่งขึ้นมาที่มีชื่อว่า Worldstone เขาได้สลักข้อความเล่าถึงความยิ่งใหญ่ของเผ่าตัวเองไว้บน Worldstone ว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่หลุดพ้นจากความเจ็บและความแก่ พวกเขาต้องการที่จะแบ่งปันความสามารถนี้ให้แก่สิ่งมีชีวิตบนดาวอื่นด้วย และเขาก็ได้เขียนวิธีการใช้ Worldstone ไว้ให้ผู้ที่จะค้นพบ Worldstone ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บนดาวโลก มนุษย์ก็ได้ค้นพบเจ้าหิน Worldstone ที่ว่านี้ และได้ทำการศึกษาอักษรที่ไม่ใช่ภาษามนุษย์ที่สลักอยู่บน Worldstone เราจะยกความดีความชอบให้กับดอกเตอร์ยูริก ฮาสการ์ด เขาเป็นคนแรกและคนเดียวที่เข้าใจภาษาของพวก The Root หลังจากเขาได้อ่านสิ่งที่คลอโบนเขียนไว้บน Worldstone ดอกเตอร์ฮัสการ์ดก็เชื่อทุกอย่างที่เขียนไว้ในนั้น โปรเจกต์ Dreamer จึงได้ถูกก่อตั้งขึ้น เพื่อทำการทดลองและวิจัยตามสิ่งที่ถูกเขียนไว้ในหินพวกนี้ Dreamer เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Dreamer กันก่อนครับ Dreamer คือบุคคลที่มีความเข้ากันได้กับเผ่าพันธุ์นั้นๆ พวกเขาจะฝันเห็น ได้ยิน และเข้าใจความรู้สึกของเผ่าพันธุ์นั้นๆ ยกตัวอย่าง ถ้าเรามี Dreamer A ที่มีความเข้ากันได้กับเผ่า The Root เขาคนนี้ก็จะฝันถึง The Root ตัวนั้น รู้ว่า The Root ตัวนั้นคิดอะไรอยู่ รู้ว่าทำอะไรอยู่ แล้วจะทำอะไรต่อ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปว่า Dreamer คืออะไร ถ้าเขาคือ Dreamer ของ The Root เขาก็คือคนที่มีความสัมพันธ์ และความเข้ากันได้กับ The Root สูง Project Dreamer Project Dreamer คือการนำ Dreamer มาทดลอง ผ่านอุปกรณ์สวมหัวที่จะทำหน้าที่เก็บข้อมูล การทดลองของ Project Dreamer ได้เริ่มเป็นระยะเวลา สอง ปี แต่ยังไม่มี Dreamer คนไหนที่จะเชื่อมต่อสำเร็จเลย จนกระทั่งเริ่มมี Dreamer ที่สามารถเชื่อมต่อกับเผ่าอื่นได้ แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถเชื่อมต่อกับคลอโบนได้สำเร็จในระหว่างที่การทดลองดำเนินไป ดอกเตอร์ฮัสการ์ดก็มีความหมกมุ่นในการทดลองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขาต้องการให้มี Dreamer ที่เชื่อมต่อกับคลอโบนสำเร็จสักที แม้ในการทดลองจะมีผู้เสียชีวิต ดอกเตอร์ฮัสการ์ดก็ยังคงให้มีการทดลองต่อไป เพราะเขาคิดว่า การเชื่อมต่อกับ Clawbone จะนำพามนุษย์ไปสู่จุดที่สูงกว่า หลังจากเริ่มมี Dreamer ที่เชื่อมต่อสำเร็จแล้ว ถึงแม้ว่ายังไม่ได้เชื่อมต่อกับ Clawbone ตามที่ด็อกเตอร์ฮัสการ์ดหวังไว้ เราได้มี Dreamer ไปเชื่อมต่อกับ Guardian ของดาวฟัสซี่ Guardian คือตัวตนที่ปกป้องดวงดาวนั้นๆ จากการสังเกตและเก็บข้อมูลจากการฝันของ Dreamer จนเวลาผ่านไปได้ไม่นาน Guardian ของดาวฟัสซี่ก็ได้ตายลง และ Dreamer ของเราก็ตายตามไปด้วย แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับดาวที่ Guardian ตายล่ะ ประมาณหนึ่งปีต่อมา ได้มี Dreamer ที่สามารถเชื่อมต่อไปที่ดาวของพวกฟัสซี่ได้อีกครั้ง พวกเราได้เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงไปของดาวดวงนั้น ดวงดาวนั้นถูกลุกรานโดยเผ่าพันธุ์ที่มีลักษณะคล้ายต้นไม้ มันเปลี่ยนดวงดาวทั้งดวงให้มีลักษณะคล้ายป่า พอถึงจุดนี้ คนดูอย่างเราก็จะรู้ว่าพวกมันคือ The Root แต่ผู้คนที่ทำงานวิจัยเขาไม่รู้ พวกเขาทำได้เพียงเก็บบันทึกเอาไว้ มี Dreamer เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อว่าคลีเมนไทน์ Subject สองเก้าสองสาม ที่ได้เชื่อมต่อกับ Guardian ของดาวเรเซียม ได้หายตัวไปจากห้องทดลองอย่างไร้ร่องรอย มี Dreamer จำนวนมากที่เชื่อมต่อสำเร็จ จนกระทั่งในที่สุดก็มี Dreamer ที่เชื่อมต่อไปที่ Clawbone ได้ หลังจากที่ Dreamer เชื่อมต่อกับ The Root ได้สำเร็จ พวกมันก็ได้ควบคุม Dreamer แล้วใช้ Dreamer เปิดประตูให้พวกมันมายังดาวนี้ได้ และแล้วการลุกรานของ The Root ก็ได้เริ่มต้นขึ้น Dreamer ทุกคนของ The Root ถูกใช้เป็นสะพานในการนำกองทัพของพวกมันมาที่นี่ หลังจากพวกมันมาถึงโลกแล้ว พวกมันก็ได้เริ่มการออกล่าสิ่งที่มีชีวิตตกเป็นเหยื่อของมันหมด ผู้ร่วมทดลอง นักวิทยาศาสตร์ และ Dreamer ที่ไม่ใช่ของ The Root ทั้งหมดถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม หลังการลุกรานของ The Root ได้เริ่มต้นขึ้น แอนดรูว์ ฟอร์ด หนึ่งในทีมโปรเจกต์ Dreamer ได้พาผู้รอดชีวิตมาหลบภัยที่วอร์ด สิบสาม และทำการปิดผนึก Worldstone ของที่นี่เอาไว้ หนึ่งในความสามารถของ Worldstone คือการใช้มันเคลื่อนย้ายบุคคลได้ เราจึงจำเป็นต้องปิดผนึกมันไว้ แล้วทำไมถึงต้องมาที่วอร์ด สิบสาม วอร์ด สิบสาม ปลอดภัยกว่าที่อื่นอย่างไร นั่นเป็นเพราะว่าในขณะการมาของ The Root ได้เริ่มต้นขึ้น ทีมงานวิจัยที่วอร์ด สิบสาม ได้ฆ่า Dreamer ที่เชื่อมต่อกับ The Root ทิ้งตั้งแต่แรก ทำให้สะพานที่พวก The Root จะใช้เพื่อข้ามมายังวอร์ด สิบสาม หายไป จึงเป็นที่มาว่าทำไมวอร์ด สิบสาม ถึงปลอดภัย อีฟลิน หนึ่งในผู้รอดชีวิต หญิงสาวที่มีคุณสมบัติในการเป็น Dreamer สูง ถึงแม้ว่าเธอจะยังไม่เคยได้เข้าร่วมการทดลอง โดยใช้หมวกของเหล่า Dreamer สักครั้ง เธอก็ยังสามารถฝันถึงและเข้าถึงพวกมันได้ อีฟลิน เธอเป็น Dreamer ของพวก The Root อีฟลินได้นำเรื่องที่เธอฝันไปบอกกับแอนดรูว์ฟอร์ดที่เป็นหัวหน้ากลุ่ม แอนดรูว์ฟอร์ดที่ได้ยินก็ทราบได้ทันทีว่าเธอคือ Dreamer เขาได้เอาข้อมูลที่เธอให้มาปรับใช้เพื่อต่อกรกับพวก The Root และมันก็ให้ผลลัพธ์ที่ดี พวกเขาสามารถสู้กับพวกมันและรักษาชีวิตตัวเองไว้ได้ ไม่กี่ปีต่อมา อีฟลิน และแอนดรูว์ฟอร์ดได้แต่งงานกัน และให้กำเนิดลูกสาวขึ้นมาหนึ่งคน ชื่อว่าเนดีน ยิ่งเวลาผ่านไป ฝันของอีฟลินก็รุนแรงมากขึ้น เธอเริ่มรู้สึกว่าความคิดของเธอนั้นถูกครอบงำโดย The Root มากขึ้น แต่เธอก็ไม่ได้บอกกับสามีของเธอ เพราะเธอกลัวพวกเขาเป็นกังวล เธอเก็บมันเป็นความลับไว้ เวลาได้ผ่านไปจนเนดีนอายุได้ สิบแปด ปี อีฟลินคิดว่าถ้าเธอสามารถเข้าถึงภาพและความคิดของพวก The Root ได้ พวก The Root ก็สามารถเข้าถึงเธอได้เหมือนกัน อีฟลินจึงคิดว่าถ้าเธอหลอกพวกมันล่ะ ถ้าเธอให้ข้อมูลที่ผิดกับพวกมันล่ะ อีฟลินจึงได้ตัดสินใจออกจากวอร์ด สิบสาม เพื่อไปเชื่อมต่อกับ The Root โดยตรง ให้ข้อมูลที่ไม่จริงกับมัน ทำให้พวกมันหาวอร์ด สิบสาม ไม่เจอ และทิ้งชีวิตในฐานะมนุษย์ที่ชื่ออีฟลิน และกลายเป็น Root Mother เราจะมาเริ่มเนื้อเรื่องของเราจริงๆกับเกมโคนอสในปี สองพันหกสิบสอง หลังจากที่โลกถูกยึดครองโดย The Root ผู้คนก็ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตไปอยู่กันแบบชนเผ่ามากขึ้น ตัวเอกของเราได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนของชนเผ่า ให้ไปต่อสู้กับมังกร เพื่อปลดปล่อยโลกใบนี้จากปีศาจ ตัวเอกได้ไปเจอกับ Worldstone ที่พาเขาไปยังโลกอื่น และเขาก็ได้พบกับต้นไม้ต้นหนึ่ง ต้นไม้ต้นนั้นได้ให้พลังที่ทำให้แขนตัวเอกใช้พลังวิเศษได้ พร้อมกับมอบภารกิจให้ตัวเอกของเราต้องไปสังหาร Guardian สามตัว แล้วเขาจะสามารถเจอกับมังกรได้ ตัวเอกของเราได้จัดการกับ Guardian ของดาวไรเบลิน เยชา เครล แล้วมุ่งหน้าไปสู้กับมังกร แต่หลังจากคุยกับมังกร เขาก็รู้ว่ามังกรกับต้นไม้ที่ให้ภารกิจเขามาคือตัวเดียวกัน ตัวเอกของเราถูกหลอกใช้งานให้ไปกำจัด Guardian เพื่อที่พวกมันจะไปลุกลานดาวอื่นต่อ หลังจากสู้มังกรเสร็จแล้ว เราจะได้พบเจอกับตัวละครเก่าอย่างดอกเตอร์ฮัสกาเขาไม่ได้ถูก The Root ฆ่าในอดีต แต่จริงๆแล้ว เขาได้กลายเป็นพวกเดียวกับ The Root ไปแล้ว ถ้านับจากวันที่โลกเริ่มล่มสลาย จนมาถึงปัจจุบัน Dreamer ที่เป็นสะพานให้พวก The Root ถูกใช้งานมาจะหนึ่งร้อยปีแล้ว พวกมันต้องการสะพานใหม่เพื่อการเชื่อมต่อที่ดีขึ้น และมันก็เอาตัวเอกของเรามาใช้เป็น Dreamer คนต่อไป Remnant from the Ashes ตัวเอกของเราในเกมนี้มาจากเผ่าเดียวกับตัวเอกภาคที่แล้ว เราได้ออกมาจากเผ่าของเราเพื่อตามหาตัวเอกของภาคที่แล้ว เพราะหลังจากมังกรได้ตายลง เขาก็ไม่ได้กลับมาที่เผ่าอีกเลย ด้วยความเป็นห่วง ตัวเอกของเราจึงถูกส่งมาด้วยเหตุผลนี้ หลังจากตัวเอกของเราล่องเรือได้ไม่นาน เขาก็โดนคลื่นยักษ์พัดพาเข้ามาที่ชายฝั่งแห่งหนึ่ง และเขาก็ได้พบกับชายคนหนึ่งที่สู้กับพวก The Root อยู่ ตัวเอกของเราได้ตัดสินใจเข้าไปช่วยสู้ แต่ด้วยจำนวนที่ต่างกันทำให้ฝั่งตัวเอกสู้ไม่ได้ จนเขาสลบไป เขาถูกช่วยโดยหญิงแก่คนหนึ่ง ที่เราจะมารู้ทีหลังว่าเธอชื่อเอเลนฟอร์ด เธอได้พาเรามาหลบภัยที่วอร์ด สิบสาม ตัวเอกของเราได้บอกกับเอเลนว่าเขาต้องการไปที่หอคอยที่มีมังกรอยู่ แต่การจะไปที่หอคอยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันมีพายุอยู่แถวนั้นตลอด เอเลนจึงแนะนำตัวเอกของเราให้ใช้ Worldstone เข้าไปที่เมือง และตามหาบันทึกของปู่เธอ ปู่ของเธอนั้นมีเป้าหมายที่จะหยุด The Root และได้ออกผจญภัยมาตั้งแต่หลายสิบปีที่แล้ว บันทึกของเขาอาจจะมีประโยชน์กับเราได้ ตัวเอกของเราได้เดินทางมาที่เมือง และได้เจอบันทึกของแอนดรูฟอร์ดที่มีเนื้อหาบอกว่าให้เราตามหา Root Mother หลังจากพบกับ Root Mother และได้บอกเธอเกี่ยวกับเป้าหมายของเราแล้ว เธอได้ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมกับเรา แต่เราต้องปกป้องเธอ ในขณะที่เธอตัดการเชื่อมต่อจากพวก The Root ก่อน หลังจากที่เราช่วย Root Mother แล้ว เธอจะนำทางเราไปหา Keeper ผู้ที่จะอนุญาตให้เราไปที่ Labyrinth และเปิดประตูสู่โลกอื่นให้เราตามรอยของฟอร์ดได้ ดวงดาวดวงแรกที่ตัวเอกเข้าไปคือรอม และผมขอรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับดวงดาวนี้คร่าวๆมาให้ครับ รอม ดวงดาวที่มีลักษณะเป็นทะเลทราย มีผู้อยู่อาศัยเป็นชนเผ่าที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์ ดวงดาวนี้ถูกปกครองโดยเอสแลน The Undying King เขาได้เดินทางมาที่ดวงดาวนี้ แล้วแต่งตั้งตัวเองเป็นผู้ปกครอง ถึงแม้คนพื้นเมืองของที่นี่จะไม่ค่อยชอบเขา แต่ก็ต้องยอมรับว่าเขามีพลังและอำนาจมากพอที่จะปกป้องที่นี่ หลังจากการมาของเอสแลนได้ไม่นาน The Root ก็ได้มาบุกที่นี่ผ่านทางเดียวกับที่เอสแลนใช้เพื่อมาที่นี่ การต่อสู้และการปะทะกันระหว่าง The Root และลอมยาวนานถึง ห้าสิบ ปี เอสแลนได้ตัดสินใจจบสงครามครั้งนี้ ด้วยการใช้นิวเคลียร์ลงบนผิวดาวทั้งดวง ทั้ง The Root และชาวลอมหายไปจนเกือบหมด และ The Root ก็ไม่มาที่ดาวนี้เลยนับแต่นั้นมา ทีนี้เรากลับมาที่ตัวเอกกันครับ หลังจากเขาเข้ามาที่รอม แล้วตามรอยบันทึกของฟอร์ด เขาก็ได้พบกับ Undying King Undying King ได้เล่าเรื่องราวของเขา และขอร้องให้เรานำหัวใจของ Guardian มาให้เขา เพื่อที่เขาจะนำมาช่วย Guardian ที่ใกล้ตายของรอม รอมไม่พร้อมที่จะสู้กับพวก The Root ถ้า Guardian ของเขายังไม่แข็งแรงพอ ตรงนี้ในเกมเราจะเลือกช่วยเขาหรือไม่ช่วยเขาก็ได้ครับ ตัวเอกของเรามุ่งหน้าไปที่คอซัสเพื่อตามหาร่องรอยของฟอร์ดและจัดการกับ Guardian ตัวเอกได้พบกับอิสคาลควีน อิสคาลควีนได้ขอร้องให้เราไปจัดการกับ Guardian และนำหัวใจของมันมาให้เธอ แต่เมื่อถามเหตุผล เธอก็จะไม่ให้เหตุผลกับเราว่าเอาหัวใจของ Guardian ไปทำไม เราจะได้รู้จักอิสคาลควีนมากขึ้น ผ่านการพูดคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวหนึ่ง เธอจะเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับอิสคาลเซตเนีย อิสคาลควีนได้แต่งตั้งตัวเองเป็น queen แล้วเรียกพวกของตัวเองว่าอิสคาลสิ่งที่มีชีวิตอื่นที่ไม่เข้าร่วมกับอิสคาลจะถูกสังหารทิ้ง หรือไม่ก็ทำให้เป็นอิสคาลผ่านแมลงปรสิตที่เรียกว่า Fixworm ทีนี้หลังจากเราเอาข้อมูลมารวมกัน เราจึงสรุปได้ว่า อิสคาลควีนนั้นต้องการการมาของ The Root เพราะเธอต้องการที่จะทำให้ The Root กลายมาเป็นอิสคาลเธอจึงจะให้เราไปจัดการกับ Guardian ของคอซัสให้ หลังจากเราสู้กับ Guardian แล้วได้หัวใจมา ไม่ว่าเราจะเลือกนำหัวใจไปให้ใคร เราก็จะไปต่อที่ดาวต่อไปครับ ดาวต่อมาที่ตัวเอกของเราได้เข้าไปก็คือเยชะ ดาวเยชะ ถ้าเราจำได้เราจะทราบว่านี่เป็นดวงดาวเดียวกันกับที่ตัวเอกในเกมโครนอสได้มาและฆ่า Guardian ของที่นี่ไป ผู้อยู่อาศัยของดาวเยชะ เป็นเผ่าพันธุ์นักรบที่มีลักษณะคล้ายแพะ ตัวเอกของเราจะได้พบเจอกับนักรบสาวคนหนึ่ง เธอเป็นหัวหน้าของฝ่ายต่อต้านที่กำลังต่อสู้กับพวกราชวงศ์อยู่ การพูดคุยกับเธอจะทำให้เรารู้จักดวงดาวนี้มากขึ้น เธอเล่าว่าเธอเคยเป็นทหารประจำตัวองค์จักรพรรดินี จักรพรรดินีนั้นเป็นคนที่ทำหน้าที่ปกป้องเตน Tree of Life ที่มีผลที่ทำให้ผู้ที่ทานมันเข้าไปมีอายุขัยยืนนานขึ้น และแบ่งปันผลของต้นไม้แห่งชีวิตนี้แค่ในราชวงศ์ วันหนึ่ง นักรบสาวถูกส่งไปเพื่อฆ่า พวกประชาชนบริสุทธิ์ณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เพื่อทำให้พวกราชวงศ์สบายใจ แต่เธอคิดว่าสิ่งที่เธอกำลังจะทำนั้นไม่ถูกต้อง เธอจึงตัดสินใจที่จะหันหลังแก่ราชวงศ์และกลายเป็นฝ่ายต่อต้านแทน หลังจากการพูดคุยกับนักรบสาวจบ เธอได้บอกสถานที่ที่เราจะสามารถพบเจอกับฟอร์ดได้ ตัวเอกของเราได้เดินทางมาช่วยฟอร์ดที่ถูกจับตัวอยู่ และได้ขอให้เขาช่วยนำเราไปที่หอคอยมังกร ตัวเอกของเราได้มาถึงที่วอร์ดสิบเจ็ด ที่ที่เราเรียกว่าหอคอยมังกร แล้วได้พบว่าฮีโร่ของเรานั้นได้กลายเป็น Dreamer ที่เราต้องสู้ด้วย หลังจากที่เราสู้กับ Dreamer จบ หอคอยแห่งนี้ก็ได้พังลง และเกม Remnant from the Ashes ก็จบลงตรงนี้ ผ่านมาหนึ่งปี นับจากที่ตัวเอกชนะ Dreamer มา จำนวนของพวก The Root นั้นก็ไม่ได้ลดลงเลย Founder Ford ได้สงสัยว่ายังอาจมีสะพานของพวก The Root หลงเหลืออยู่ จึงมอบภารกิจให้เราไปดูที่วอร์ดพราม สถานที่ที่ถูกใช้เป็นสถานที่ทดลองที่แรก ตัวเอกของเราได้เดินทางมาที่วอร์ดพราม และพบเจอกับประตูมิติที่พาเรามายังดาวเลเซียม พอตัวเอกเข้าประตูมายังเลเซียม เขาก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอรู้ว่าเรามาจากดาวโลก และได้บอกกับเราว่าเธอไม่ต้องการที่จะยุ่งกับอะไรก็ตามที่เราจะขอเธอ เนื้อเรื่องของช่วงนี้ก็คือการที่ตัวเอกของเราตามง้อให้เธอกลับไปที่โลกกับเรา ตัวเอกของเราจะได้คุยทำความรู้จักกับเธอ ทำให้เรารู้ว่าเธอคือคลีเมนไทน์ Subject สองเก้าสองสาม Dreamer ที่หายตัวไปจากโลก ก่อนที่พวก The Root จะมาลุกราน คลีเมนไทน์ได้ตัดสินใจกลับมาที่โลกพร้อมตัวเอก และได้ช่วยเราสู้กับเพื่อนเก่าของเราอย่างดอกเตอร์ฮาสการ์ดเขากลายเป็น The Root อย่างเต็มตัว และสะพานสุดท้ายที่ทำให้พวก The Root ยังอยู่บนโลกก็คือเขานั่นเอง ตัวเอกชนะดอกเตอร์ฮาสการ์ดมาได้ด้วยการช่วยเหลือของคลีเมนไทน์และ ดี แอล ซี Subject สองเก้าสองสาม ก็จบลงตรงนี้